อะไรว่าวันนี้เราจะมาเล่น Free Fire กันเลยครับ วันนี้เรามาเล่น Free Fire มาเล่น Free Fire กันเลย ดูกันว่าผมจะโหดขนาดไหน ถ้าผมยิงได้ครบ คอมเมนต์นี้ ผมยอมเล่น Free Fire เป็นปีเลยทุกคน ถ้าใครอะไรวะ ได้ยินไหมว่า มีบอกนะ กำลังโหลดนะครับเน็ตไม่ค่อยเร็วนะครับ ก็เน็ต สองเอง เนี่ยครับเน็ตของผม นี่ก็เป็นการถ่ายวิดีโอครับ หยุดชั่วคราว หยุดในมือถืออ๋อหยุดเสร็จแล้วครับ มัน โอ้ โมแต่ว่าเราที่เราจะให้ผมบอกว่าคือเราเจอ นี่ผม ไม่มี ผมก็มีครบอยู่ ปกติผมไม่ ไม่เอานะอันนี้มันไม่ได้เล่นผมเพิ่งเล่น ผมว่า ไปค่ะ หมูแค่นี้ ผมเล่นไม่เก่ง แล้วไหนถ้าแบบ ไปหามีอึงดู